สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนครูแวว ครูพจนีปัญญาเสน ในวิชาภาษาไทย เรื่องการฝึกประสมคำสระอัว ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ มีทั้งหมด หก ตัวชี้วัด เนื้อหาบทเรียนนะคะ ความรู้เรื่องสระอัว ฝึกอ่านสะกดคำสระอัว และใบงาน ความรู้เรื่องสระอัว สระอัวเป็นสระประสมเสียงยาว สระอัวประกอบด้วยไม้หันอากาศ เขียนไว้ข้างบนพยัญชนะต้น ตัววอแหวน เขียนไว้ข้างหลังพยัญชนะต้น เช่น วออัวบัว คอรออัวครัว เมื่อมีตัวสะกดจะใช้รูปวอแหวน เช่น กออัวนอกวน วิธีเขียนสระอัว เขียนไม้หันอากาศก่อน โดยเริ่มเขียนจากหัวตัวอักษร แล้วจึงเขียนตัววอแหวน โดยเริ่มจากหัวตัวอักษรเช่นเดียวกัน สังเกตจากลูกศรดังนี้ นะคะ นักเรียนดูลูกศรตามภาพเลยนะคะ นักเรียนใช้นิ้ว นักเรียนวาดในอากาศเนาะ เริ่มต้นจากเลขหนึ่ง นะคะ ม้วนเขียนหัวนะคะ ม้วนหัวแล้วก็ไปเลขสอง แล้วก็เลขสาม เสร็จแล้วก็เริ่มจากหัวเลขสี่นะคะ ไปลูกศรที่ห้าและหกตามลำดับนะคะ ก็จะได้ สระอัวดังรูปภาพนะคะ นักเรียนไปหัดเขียนลงใน สมุดนะคะ นักเรียนมาฝึกอ่านสะกดคำสระอัวกันนะคะ บัว สะกดว่า บออัว บัว คั่ว สะกดว่า คออัวครัว ไม้เอก คั่ว กอลออัว คำว่ากลัวนะคะ สะกดว่า กอลออัวกลัว นักเรียนมาฝึกอ่านคำสระอัวกันต่อนะคะ คราวนี้เรามาฝึกอ่านกันพร้อมๆกันเลยนะคะ วออัววัว กออัวกัว ตออัวตัว นออัวนัว มออัวมัว ปออัวปัว พออัวพัว รออัวรัว สออัวสัว หออัวหัว ออัวอัว มออัวมัวไม้เอกมั่ว ชออัวชัวไม้เอกชั่ว ทออัวทัวไม้เอกทั่ว รออัวรัวไม้เอกรั่ว ถออัวถัวไม้เอกถั่ว ขออัวขัวไม้โทขั้ว รออัวรัวไม้โทรั้ว ตออัวตัวไม้จัตวาตั๋ว กอลออัวกลัว คอรออัวครัว สออะสะหอลออัวหลัวสะหลัว พอลออัวพลัวไม้เอกพลั่ว นักเรียนฝึกอ่านประโยคที่มีคำสระอัวกันนะคะ บ้านของเขาล้อมรั้วสีขาว อีกครั้งนะคะ บ้านของเขาล้อมรั้วสีขาว แม่ครัวกำลังทำอาหาร แม่ครัวกำลังทำอาหาร พี่อยากเป็นนักมวย พี่อยากเป็นนักมวย นักเรียนนั่งอ่านหนังสือในสวน นักเรียนนั่งอ่านหนังสือในสวน แม่วัวกินถั่ว ตัวสวมหมวก แม่ทำกล้วยบวชชี วันนี้คุณครูก็มีใบงานนะคะ สระอัวนะคะ มาให้นักเรียนทำกันนะคะ ให้นักเรียนเขียนตามรอยประนะคะ รอยเส้นประ คัดตามรอยเส้นประนะคะ และนำไปเขียนใหม่นะคะ คัดลายมือตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะ ให้สวยๆ อย่าลืมว่าวิธีการเขียนพยัญชนะและวิธีการเขียนสระอัวนะคะ เราต้องเริ่มเขียนจากหัวก่อนทุกครั้งนะคะ พยัญชนะไหนมีหัว เราก็ต้องเขียนจากหัวนะคะ และสระอัวก็เริ่มเขียนจากหัวเช่นกันนะคะ หัวของอะไรคะ ไม้หันอากาศก่อนนะคะ แล้วถึงจะมาวอแหวนใช่ไหมคะ เด็กๆอย่าลืมนะคะ เมื่อนักเรียนเขียนเสร็จแล้วเขียนสวยงามตัวบรรจงเต็มบรรทัดแล้ว ให้นักเรียนฝึกอ่านนะคะ ฝึกอ่านให้คล่องเลยนะคะ ในในใบอ่าใบงานนี้ที่ครูให้นะคะ เดี๋ยวนักเรียนลองมาอ่านตามครูนะคะ สระอัว กออัวกัว ขออัวขัว คออัวคัว งออัวงัว ชออัวฉัว ชออัวชัว ดออัวดัว ตออัวตัว อ่า เก่งมากนะคะ งั้นอย่าลืมทำใบงานส่งครูนะคะ อ่า สำหรับวันนี้นะคะ ก็หมดเวลาเรียนแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมดูแลสุขภาพกันนะคะ สวมแมสเว้นระยะห่าง ล้างมือให้สะอาดนะคะ ล้างมือบ่อยๆ เพื่อป้องกันโรคอะไรคะ อ่า ถูกต้องนะคะ โควิด สิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า นะคะ อ่า ต่อไปแล้วเราก็จะมาพบกันในบทเรียนหน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ